ถ่ายทอดสดการเททองนำฤกษ์ ท่านรู้ไหมเครื่องรางของขลัง หนุมาน หนุมาน นะครับ รุ่น มนต์พระกาฬชื่อนี้ท่านจดไว้นะ นะชื่อนี้ท่านจดไว้หนุมานมนต์พระกาฬ ผมบอกนะครับว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่ผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันท่านรู้ไหมว่าเครื่องรางเนี่ยมาแรงกว่าวัตถุมงคลอีกนะ เครื่องรางของขลังมาแรงกว่าวัตถุมงคลอีกนะครับ มาแรงไม่ใช่นะไม่วัตถุมงคลเหมือนกันนะเครื่องรางของขลังก็วัตถุมงคลนะมาแรงกว่าเหรียญ มาแรงกว่ารูปเหมือนเกจิอีกฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันมาสลับพอตอนหลังๆเนี่ยพอมาในยุคของงานลุ้นมาในยุคของ เหรียญโด่งดังเนี่ย มันกบหมดเลย นะปิดเครื่องรางทั้งหมดเลยนะสมัยเมื่อก่อนเครื่องรางเนี่ยมาอันดับต้นๆนะโดยเฉพาะ นะเครื่องรางตะกรุด นะตะกรุดเบี้ยแก้ นะผ้ายัน นะรวมถึงนะรวมถึงหนุมานนี่ด้วยฮะ พอเปิดออกมาคนจองคนแห่จอง หนุมานเนี่ย เป็นวัตถุมงคลที่เกจิตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยนะครับ เขาได้รับความนิยมอย่างหลวงปู่ทิมหนุมานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ได้รับความนิยมเล่นหากันสูงมาก หนุมานทำไมถึง คนถึงชอบเป็นเครื่องราง หนุมานเนี่ยผมบอกให้นะครับว่า เป็นเครื่องรางเครื่องรางผมเนี่ยย้ำกับทุกท่านนะฮะ เครื่องรางเป็นของมงคลสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวเอง เขาบอกว่ามวลสารที่เอามาผสมอะไรต่างๆมาทำเป็นหนุมานไม่เสกก็ขลัง ไม่เสกก็ขลัง นั้นหนุมานนี่นะครับ ท่านเชื่อไหมว่า หนุมานเป็นเทพ นะเป็นเทพที่เขารู้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณการทำหนุมานหนุมานบ่งบอกถึงชัยชนะ นะทุกอย่างการแข่งขันทุกอย่างนะการต่อสู้อุปสรรคทุกอย่าง เป็นชัยชนะหนุมานเป็นชัยชนะแล้วสิ่งพิเศษของหนุมานก็คือว่า ไม่มีวันตาย ลมพัดฟื้นลมพัดฟื้น บ่งบอกอะไรครับบอกว่าการบูชาเครื่องรางแบบนี้เนี่ย นะมีแต่ชัยชนะแล้วไม่มีการแพ้ข้อสำคัญไม่มีวันตายฮะ อันนี้หนุมานนะหนุมานแต่ถ้ามาดูเครื่องรางในส่วนของเครื่องรางข้อจำกัด ไม่เหมือนพระ ข้อจำกัดไม่เหมือนองค์พระถ้าองค์พระเราจำเป็นต้องแขวนคอฮะ จำเป็นต้องขึ้นที่คอฮะ แต่ถ้าเป็นเครื่องรางไม่จำเป็นฮะ เครื่องรางจะเก็บไว้ตรงไหนของร่างกายก็ได้ทั้งหมด เครื่องรางของขลังเปรียบเสมือนงูมีพิษ จะอยู่ในน้ำคำจะอยู่ในสิ่งสกปรกเลื้อยไปที่ไหนก็แล้วแต่พิษไม่มีรสครับ พิษยังคงที่อยู่อย่างนั้นกัดเมื่อไหร่ก็ตายฮะเชกเช่นเดียวกันกับเครื่องรางของขลังหนุมานถ้าเราแขวนคอก็ได้เราทำเป็นพวงกุญแจพกใส่กระเป๋าก็ได้ หรือคาดไว้ที่เหน็บไว้ที่เอวก็ได้ นั้นเนี่ย เครื่องรางของขลังอยู่ที่ไหนก็ไม่มีปัญหา อันนี้เป็นความพิเศษของเครื่องรางของขลังไม่เหมือนกับพระ ถ้าพระเนี่ยเราไปใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้ไม่เหมาะสม นะครับต้องมานะใส่แบบนี้นะไว้ในคอ นี่นะวันนี้เนี่ย ผมได้มีโอกาสไป เททองนำเลิก รุ่นมนต์พระการนี่เขาเปิดจองนะบางคนนี่เห็นพิธีแล้วบอกว่าจะจองได้ที่ไหนผมว่าคุณแดงมียอด นะศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์น่าจะมียอด ให้ได้สั่งจองกันบ้าง หรือใครที่สั่งจองที่ไหน เคยมี นะเคยมีศูนย์พระที่ไหนที่ท่านสั่งจองลองถามเขาดูก่อน ว่ามียอดไหมถ้ามียอดก็สั่งจองกับเขาเพราะเรากับเขารู้กันดีฮะ นะเหมือนกับร้านที่เรารู้ใจกันอยู่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนร้านแต่ถามเขาก่อนโทรไปถามก่อนว่ามีไหมรุ่นนี้มีไหมถ้าเขาบอกไม่มีค่อยไปหาที่อื่น ช่วงนี้เนี่ย นะมีพระออกมาให้เปิดจองเยอะ นะครับแล้วนะก็มีพิธีก็เหมือนกับรุ่นนี้นะมนต์พระการนะเป็น หนุมานมนต์พระการเขาเปิดจองไปขอยอดกันหน้าดูเลยตอนนี้นะ นี่หลังจากตอนนี้นะมีการขอยอดขอยอดขอยอด เพราะว่าเขาเทนำเลิกไปแล้ว เทนำเลิกไปแล้วเอาทองสามบาทมาเทแล้วออกเป็นองค์เรียบร้อยแล้วฮะ สวยงามมาก นะสวยงามมากยิ่งเป็นทองคำนี่สวยมากเลยนะครับแต่ผมลองถามราคาคร่าวๆนะ ถามราคาคร่าวๆตกประมาณเกือบหนึ่งแสนบาทต่อองค์นะ ทองคำนะ ตกประมาณหนึ่งแสนบาทต่อองค์แต่ถามว่าน่าเก็บไหมนะถ้ามีกำลังนะก็น่าเก็บนะ นะก็น่าเก็บหลวงพ่อทองแล้วเครื่องเครื่องรางของขลังหนุมานนะ เขานำเอาแบบ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เอามนต์พระกาฬนะ ที่ นะที่มีมนต์ขลัง นะของหลวงพ่อกวย นะวันนี้ได้บวงสรวงหลวงพ่อกวยด้วยนะเอารูปภาพมาแล้วนะชนวนมวลสารเยอะมากแผ่นจานแผ่นยันอะไรเก่าๆเยอะทีเดียวนะก็เอามาเท หล่อแล้วหลวงพ่อทองก็ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับเททองที่โรงงานช่างโด่งอยู่พนัสนิคมชลบุรีแล้วก็เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะ นะนำเลิกเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วหลังจากวันนี้เป็นต้นไปดูจากดูปากผมนะฮะดูปากนุชานะ รุ่นนี้นะรุ่นนี้ไปได้ นะไปได้เพราะว่าผมบอกนะครับเวลาที่ผมเข้าไปดูงานเนี่ย ผมดูนะดูแวดล้อม ดูเนื้อหามวลสาร นะดูคนที่จัดสร้าง ดู นะดูสตอรี่ เรื่องราวว่ามีการผูกนะมีการบอกกล่าวมีการนำเสนอได้ไหมรุ่นนี้เขามีพร้อมนำเสนอได้ นะขอบคุณที่เมตตาเป็นที่มีสิ่งไว้นะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตาม นะ วันนี้นะชนวนมวลสารถือว่าเยอะมากๆนะ นะเยอะมาก สวัสดีครับ นะขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นและส่งดาวมาเป็นกำลังใจตอนนี้ถ่ายทอดสดนะครับ ถ่ายทอดสดอยู่ที่นะโรงหล่อช่างโด่งนะครับนะมีพิธี หล่อชนวนมวลสารวัตถุมงคลมนต์พระกาฬนะครับเป็นหนุมานนะฮะ นะใครที่สนใจจะสั่งจองก็สั่งจองกันได้เดี๋ยวจะมีนะ คุณก๊อฟลพบุรีจะนำนะนำทองคำนะให้หลวงพ่อการด้วยตอนนี้หลวงพ่อการอัคระนะแผ่นที่จะเอาไปหล่อหลอมนะครับแล้วก็นะทองคำด้วยนะฮะ นะทองคำทั้งหมดสามบาทนะครับนะ นะช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแสดงความคิดเห็นส่งดาวมาเป็นกำลังใจ ครับตะกั่วอวน นะ ตะกั่วอวน
เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดอำนาจวาสนาบารมีเปิดสิ่งดีๆสู่มณฑลสถานสวงสวงเทหล่อหนุมานมนต์พระการหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เปิดด้วยบารมีหลวงพ่อทองศักดิ์สิทธิ์
นะครับเพราะว่าตอนนี้เราแชร์ เราแชร์เข้าไปนะครับเราไม่ได้ถ่ายทอดสดผ่านทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews โดยตรงนะฮะ
เปิดด้วยบารมีหลวงพ่อกวยเปิดด้วยบารมีเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะร่ำรวยโมร่ำรวยพุทธร่ำรวยทาร่ำรวยยะร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทธโมนะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดราบดีนะเปิดอำนาจวาสนาดีเปิดโชคเปิดราบเปิดอำนาจวาสนาเปิดบารมีเปิดสิ่งดีๆจงสู่มณฑลสถานลานพิธีอย่างนี้เปิดด้วยนะโมพุทธายะ สเวตวา สเวตังสเวตา ระทัน ตาอวิคิตจิตาปริตังชนันตุ สัพเพคาเมจรูเปกิริเส รัตเต จันตาริเก วิมาเน ทีเประเตจะคเมตรุวนาคหเนเคหะวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชราตราวิสมิยกากันทคนาคา
นี่ไปเจิมแป้งทีหลัง เรียบร้อย
น้ำถวายหลวงพ่อมีไหมถามเนี่ยในตู้เย็นอ่ะ หลวงพ่อครับเอาเอานี้ใส่ ใส่ใส่เอาเอาเอาใส่เลยหลวงพ่อ
เสียนั่งข้างๆเลยนั่งอยู่ตรงนั้นนะเออนั่งอยู่เฉียงๆกันนะ
เอามามา
ให้ช่างดงอยู่ข้างหน้า
ส่งมาเลย
ป๋าเอาเก้าอี้ตรงนี้ออกหน่อยป๋านะ ดูแล้ว
ไปบ้างนะครับที่มาเป็นองค์พระแต่ว่านะรุ่นหลังๆถ้าเราถ่ายทอดสดเราจะได้เห็นเลยนะว่ามี ชนวนมวลสารอะไรบ้างนะครับที่นำไปหล่อหลอมนะมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะก้านบางก้านเนี่ยนะได้ผ่านพิธีมามากมายหลายพิธีนะครับเป็นก้านเก่าเป็นชนวนเก่าที่ถือว่าเป็นหัวเชื้อในการนำมาหล่อหลอมเป็นวัตถุมงคลนะครับ
ไม่ต้องไอ้นะครับ
ตั้งตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองถือถือลองเปล่าเปล่า
เปล่าเลย เหมือนคนแกง
เปลี่ยนไม่ไม่
ได้ยัง ลงไป
เอา
ไปยัง นะ ตรงนี้นะเอ้าได้ไหม
ได้ได้
ได้ครับ เอามือช่วยมา
ยานวารัติวาทิวังวาตัมระตากัง
เงินเงินเงิน เงิน
การระบาดนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ทำการบูชาตามกรรมวิธีจากอาจารย์
นี่นะครับมวลสารทั้งหมดหล่อหลอมมาเป็นหนุมาน นำเลิกนะครับนะเข้มขังทุกตัวเลย เดี๋ยวเราสองช่อแล้วถ่ายรูป
คุณทวัฒน์ นะสวัสดีครับอาจารย์ครับรับชมจากอิสราเอลครับโอ้ขอบคุณนะหลวงพ่อทองจาก นะพรมน้ำมนต์ที่บล็อกนะ
ผมพวกกำลัง น้ำมนต์ทำ
หนุมานชานสมอง เอาใครกลางร่มให้หลวงพ่อหน่อย กลางร่มหลวงพ่อหน่อยแล้วกัน กลางร่มให้หลวงพ่อหน่อยก็ได้โปรยนี่เลย เดี๋ยวโปรยโปรยทั่วๆเลยก็ได้
ตรงนี้นะคะหลวงพ่อโปรย
เนี่ย โปรยใส่เตาเลย กลางกลางร่มให้หลวงพ่อ กลางร่มหลวงพ่อเลย
หลวงพ่อขยับมานี่นิดนึงค่ะหลวงพ่อนิดเดียวพอสองนาทีมันร้อน
แล้วก็ นิดเดียว
ครับหนุมานที่
เอาแล้วเราหลวงพ่อมาไปรับพิธีแล้วผมมารับพอครับ
ออกมาแล้วนะครับนะนำเลิกฮะนำเลิก
แป๊บเดียว พี่พี่แจ็คเอาเอานี่ให้หลวงพ่อพรมหน่อย
นะตรงนี้นะมีอยู่สามช่อนะ
พรมพรมพรมเตาพรมอะไรหลวงพ่อเขาจะได้ไม่
นี่
เราทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สวยมาก นะเป็นงานโบราณ
หลวงพ่อเป็นทุกอย่างสำหรับพวกผม
แต่หลวงพ่อบอก
หลวงพ่อบอกทองไม่รู้ร้อน
ใครๆก็ว่าหลวงพ่อทองไม่รู้ร้อน แต่พ่อว่าร้อนอยู่นะ
ไอพิธีหน่อย
พ่อโปรยที่นี่
กลางร่ม
เดี๋ยวนำเลยเราจะไปแจกที่วัดเพราะว่าค่ะแต่อันเนี้ย
เดี๋ยวตอบโทษ
อันนี้ถวายหลวงพ่อ
เดี๋ยวถวาย เดี๋ยวหลังจิตแป๊บเดียวพอ ก็เสร็จแล้ว
ไฟฟ้าสวัสดีครับตอนนี้พิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกนำเลิก หนุมานมนต์พระกาฬหลวงพ่อทอง ที่หล่อหลอมออกมา
เอาเอาเอารูปรวมทุกรูปไหม ให้หลวงพ่อปกอีกทีแล้วก็จบเลย เออนี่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 
เปิดตาแล้วเปิดตา
แล้วหลวงพ่อ
ก็ยิ้มน้อยนึงก็ได้ ใครให้ยังให้ได้เบิดนะหลวงพ่อเป็นบ่ เมื่อจังใดก็ต้องยิ้มนะ
เมตตาสูงเมตตาสูง
เมตตาซะ
เมตตาสูงเมตตาสูง
เอามามาถ่ายรูปหมู่ไว้เนี่ย
เสียพี่พี่พี่มะลิถอยหลังนิดนึงบังเสีย
ได้หลังได้หลังเลย
งั้นเสียก็เดินมาข้างหน้าอ่ะ
เดี๋ยวได้มา
ได้มา
สอง